สวัสดีครับผู้ชมชาวช่องเกอะกรังทั้งหลายนะครับผมวันนี้มาพบกับผมนะครับฟังอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับเราก็ไม่ได้มา cast เกมหรือรีวิวเกมต่างๆนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะมารีวิวภาพยนตร์หรือว่าการ์ตูนนะครับเรื่อง Jujutsu Kaisen Zero The Movie นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 26 มิถุนายนนะครับที่ผมได้ไปดูมานะครับโดยหนังมันเข้ามาตั้งแต่วันที่ 23 แล้วนะแต่ว่า ผมไปดูมาเมื่อวันอาทิตย์นะครับผมก็คนแน่นมากๆนะครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์เลยนะแต่ว่าก็ไม่แปลกนะครับสำหรับค่ายนี้ในการทำ การ์ตูนหรือว่าภาพยนตร์ออกมานะครับผมซึ่ง วันนี้เนี่ยผมอยากจะ มาเล่านะครับในมุมส่วนตัวผมและก็ ในมุมที่ผมเนี่ย ได้ไปดูมานะคืออาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเป็นหลักเลยนะครับผมซึ่งอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวขอมาเกริ่นเรื่องของเรื่องย่อกันก่อนนิดนึงนะครับผมก็คือ ไอ้พระเอกนี่ครับ ชื่อว่าโอโคสึยูตะนะครับผมก็เล่าง่ายๆเลยว่าประเด็นว่า พระเอกคนนี้นะฮะไอโอโคสึยูตะเนี่ยได้เหมือนมีแฟนคนแรกนะครับผมเป็นแฟนแบบว่า รักใสๆวัยเด็กนะครับผมแล้วก็อยากจะสัญญากับริกะจังนะครับว่า เนี่ยโตขึ้นไปนะครับว่าจะเป็นแฟนกันเป็นภรรยาเป็นสามีกันนะครับผมซึ่งแต่แล้วมาวันหนึ่งเนี่ยริกะจังเนี่ยก็ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับผมทางรถยนต์นะ ทีนี้เนี่ยไอเด็กคนเนี้ยโอคุสึยุตะเนี่ยครับผมมันก็เกิด culture shock ครับว่า โอ้โหริกะจังแฟนของฉันตายไปนะครับผมทำให้ไอโอคุสึยุตะเนี่ยก็เป็นเด็กเก็บตัวเงียบไปเลยนะครับผมไม่สุงสิงกับใครนะครับกลายเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะครับ ซึ่งไอมันก็แบบเอ้ยฉันจะอยู่ไปทำไมฉันแบบ ไม่มีความหมายอะไรประมาณนี้นะครับจะเข้ากับใครก็ไม่ได้หน้ามันก็น่าโดนแกล้งอะไรประมาณนี้นะครับก็เกิดการบูลลี่ภายในโรงเรียนนะครับผมซึ่งเขามีเพื่อนอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ยิ่งโดนบูลลี่ด้วยเนี่ยทำให้เหมือนเขารู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็เหงานะครับผมเขาก็ได้ทำการฆ่าตัวตายนะครับแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับผมเพราะว่ามีพลังงานบางอย่างนะครับช่วยเขาเอาไว้นะครับผมและทีนี้เนี่ย ไออาจารย์โกโจนะครับผมซาโตรุนะครับผมก็ได้มาเชิญชวนนะครับไอเด็กคนนี้นะครับผมโดยมีเป้าหมายก็คือว่าคุณจะตายไปทำไมล่ะในเมื่อคุณสามารถช่วยโลกใบนี้ได้นะคุณสามารถมีเพื่อนได้นะอะไรประมาณทำนองนี้นะครับผม ซึ่งไอเด็กคนนี้มันก็โอเคก็ได้ฉันอยากมีเพื่อนฉันไม่อยากเหงาแล้วฉันรู้สึกว่า ริกะเป็นคนเดียวในชีวิตฉันก็จริงแต่ว่าฉันควรจะมีเพื่อนแล้วครับไม่ควรเหงาและอะไรทำนองนี้นะครับผมก็เลยได้ลองมาเข้าโรงเรียนสายเวทแล้วก็ได้ร่ำเรียนวิชานะครับผม ซึ่งต่อมาก็ได้เกิดอีเวนต์นิดหน่อยนะครับโดยมีไอตัวร้ายนะครับผมชื่อว่าเกโทนะครับผมได้อยากจะได้ ได้อยากจะได้คืออะไรอยากจะได้พลังของพระเอกนะครับผมซึ่ง ก็เลยเกิดเรื่องราวต่างๆนะครับผมเกิดขึ้นในเรื่องนะครับเรื่อง สั้นๆก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยากจะเล่านะครับในความรู้สึกผมหลังดูนะครับผมอาจจะไม่ถูกใจใครหรืออาจจะถูกใจใครก็ขออภัยไปนะที่นี้ด้วยนะครับผมอันนี้ขอเล่าในมุมมองผมอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับแต่ว่าขอเล่าในมุมส่วนตัวผมแล้วกันผมรู้สึกว่า ภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้นะผมขอเรียกว่าภาพยนตร์ได้ไหม ผมขอเรียกว่าการ์ตูนแล้วกันนะการ์ตูนนะครับผมการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะดำเนินเรื่องไปตาม step เป็นอย่างมากนะคือถามว่าผมเนี่ยไม่ใช่แฟนการ์ตูนจูจูสึนะครับผมแต่ว่าผมสามารถคาดเดาได้บางอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่อๆไปนะครับผมคือเหมือนไล่มาตาม step เป็นแบบค่อนข้างประมาณนึงเลยนะก็คือไล่ step แบบเหมือนแบบ0 1 2 3ไปเรื่อยๆนะครับผมคือไล่ step ไปนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่าภาพยนตร์หรือการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมายนะครับผม ทีนี้เนี่ยความเล่าง่ายของเขาเนี่ยก็ทำให้มันกลายเป็นหนังเป็นภาพยนตร์ตามสูตรประมาณนึงนะครับเช่น พระเอกมีแฟนแฟนตายแฟนตายแล้วก็เครียดเครียดแล้วก็ ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนเลยฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายเสร็จแล้วมีคนมาห้ามมีคนมาห้ามเสร็จแล้วชวนไปโรงเรียนไปโรงเรียนฝึกวิชาฝึกวิชาสู้สู้แล้วก็ สู้อีก จนสุดท้าย จบเรื่องมันก็ประมาณนี้นะครับผมคือดำเนินมันจะเป็น pattern ไปเลยนะครับผมซึ่งผมมองว่าเนื้อเรื่องอาจจะทำให้มันดีกว่านี้ได้ประมาณนึงนะครับแต่ว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่าดูเพลินเข้าถึงง่ายและสนุกและผมไม่ใช่แฟน jujutsu kaisen และผมดูและผมอินสนุกมากนะครับผม ขอมาที่เรื่องฉากแอคชั่นแล้วกันผมชอบงานภาพอย่างมากแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติของบริษัทแมปป้าที่แมปป้าทำ ไม่ว่าจะเป็น Demon Slayer ใช่ไหม Attack on Titan ใช่ไหมแล้วก็ Jujutsu Kaisen นะผมรู้สึกว่า งานภาพมันสวยอยู่แล้วด้วยตัวของมันและฉากแอคชั่นเรื่องนี้ถือว่าจัดเต็มระบบมากๆและผมก็เลยรู้สึกว่ามันสนุกมากๆครับผม ซึ่งถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากดูเนื้อเรื่องเนี่ยคุณก็ ผมเคยเห็นมีมหนึ่งแล้วกัน เป็นมีมบอกว่าเนื้อเรื่อง 20% 80% คือการต่อสู้คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่า เนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากมันเป็นตามสูตรไปเลยแล้วก็คุณก็ไปไฟในฉากแอคชั่นสนุกๆงานภาพสวย เสียงก็ฮัมอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันสนุกนะครับผมให้เลยว่ามันสนุกนะครับผม ทีนี้เนี่ยมันก็ ได้ฉากแอคชั่นไปนะครับผมแต่ว่าผมขอติดเรื่องนึงนะครับผมคือ เนื่องจากว่ามันมีฉาก end credit นะครับผม มันเลยมีข้อมูลบางอย่างนะครับผมที่เชื่อมกับตัวหนังนะครับผมทีนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าเหตุอันใดนะครับผมฉากแอคชั่นเนี่ย หลังๆเนี่ยเริ่มมีการ drop มีการตัดภาพบางอย่างที่แบบว่าเอ้ยคุณจบไปไวไหมหรือเอ้ยคุณจบง่ายไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมซึ่งเข้าใจได้ว่าหนังมันชั่วโมงครึ่งกว่าๆนะครับประมาณนี้นะขอคร่าวๆนะครับ หนังชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็คือคุณเป็นไปได้คุณก็ต้องตัดอะถูกไหมซึ่งผมเข้าใจในมุมนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ไหนๆอ่ะโอ้โหทำแต่ movie ทั้งนี้ผมอยากดูแบบเต็ม max เต็มหน่วยกว่านี้นะคือมันเต็มแล้วล่ะแต่อยากเต็มกว่านี้คือแบบฉากต่อสู้บางอย่างคือมันจบง่ายมากนะครับขอยกตัวอย่างนะครับอาจจะมี spoil นะครับอาจจะมี spoil นะ คือพระเอกเนี่ยได้รวมพลังกับริกะนะครับผมในการจะสู้นะครับกับเกโทซุงรุนะครับผม ซึ่งก็เกิดการชาร์จพลังแบบเหมือนคลื่นเต่าในดราก้อนบอลเปี้ยงปุ๊บตัดภาพปับ กลายมาเป็นฉากแบบ บ้านพังอะไรประมาณนี้นะครับเมืองพังอะไรประมาณนี้ซึ่ง ผมอยากจะดูเฮ้ยเอาหน่อยดีแบบนะช่วยกันหน่อยแบบให้มันเข้มข้นกว่านี้นะครับผมซึ่ง มันก็มีอีกหลายฉากเช่นฉากอาจารย์นะครับผมซาโตรุนะครับผมแบบสู้กับไอ ตัวร้ายผิวสีนะครับหรือว่าตัวละครผู้หญิง2ตัวนะครับที่เราเห็นว่าเป็นฝ่ายของเกตโฮซุงรุเนี่ย ก็ตัดภาพทิ้งไปนะครับผมซึ่งบางอันเนี่ยผมอยากจะเห็นว่าเฮ้ยคุณสู้กันยังไงอย่างน้อยมันไม่ได้เวอร์วังอลังการมากนะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยก็อยากจะเห็นพลังของแต่ละคนนะครับผม ซึ่งมันก็ยังดีนะที่บอกว่าพลังของคนนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมคืออย่างน้อยก็รู้นะครับต่อให้มันไม่เล่าว่าต่อสู้กันยังไงแต่ก็เล่าว่าตัวละครไอ้ที่มันเป็นแบบว่าฝ่ายร้ายหรือฝ่ายดีมีพลังยังไงอ่ะก็ขอชื่นชมนะครับผมอาจจะไม่ต้องเล่าเยอะแต่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะก็ถือว่า ทำได้ค่อนข้างดีสำหรับเวลา1ชั่วโมงครึ่งนะครับผม ต่อมาขอเล่าเรื่องความสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมความสัมพันธ์ของเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับมีการเล่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับความสัมพันธ์ของทั้งสองคนมีการเก็บตกมี การที่ผนวกกันให้มันเป็นความสามารถว่าเขาทำไมถึงเป็นแบบนี้นะซึ่งผมก็มองว่ามันค่อนข้างแข็งอยู่นะในความสัมพันธ์ก็ประมาณนึงนะครับผมรวมทั้งความสัมพันธ์ของเพื่อนที่มันสามารถบ่งบอกได้ว่า เนี่ยมีความห่วงใยซึ่งกันและกัน ซึ่งมันก็เหมือนจะเป็น โชเนนมากนะแบบรักเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่ง ก็ถือว่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละนะสำหรับภาพยนตร์หรือว่าการ์ตูนของญี่ปุ่นนะครับความรักเพื่อนมันก็ถือว่ามันเป็นอันดับสูงๆนะครับผม แล้วก็ความสัมพันธ์ของอาจารย์และลูกศิษย์ก็ทำได้ดีนะครับขอยกตัวอย่างเช่นอาจารย์ซาโตรุเนี่ยบอกว่า เนี่ย ถ้าคุณเนี่ยอยากจะกำจัดไอโอคุสึยูตะเนี่ย ผมไม่รับประกันนะว่าผมจะไม่ช่วยอะไรประมาณนี้นะครับมันทำให้ความสัมพันธ์แบบว่าอาจารย์ลูกศิษย์หรือว่าเพื่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นนะครับผมรวมถึงความสัมพันธ์ของยูตะกับริกะด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะแน่นและเราละเอียดนะครับผม ในเวลา1 ชั่วโมงครึ่งอาจจะไม่ได้มีภาพมากมายแต่ว่าเราทำให้รู้ว่าเอ้ยเขารักกันเขาแบบ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งคร่าวๆของมันก็จะประมาณนี้นะครับผมโดยผมเนี่ยไม่รู้จะหาข้อติตรงไหนที่นอกเหนือจากการตัดภาพต่อสู้นะครับผม ทีนี้เนี่ยมาขอ spoil นิดนึงนะครับขอ spoil นิดนึงนะฮะก็คือ เรื่องของ end credit นะครับผมที่เชื่อมกับเนื้อเรื่องนะครับผม คือ end credit เนี่ยมีการเล่านะครับผมว่าไอโอคุสึยูตะเนี่ยได้อยู่กับตัวร้ายตัวหนึ่งนะครับที่เป็นผิวสีที่สู้กับอาจารย์โกโจซาโตรุเนี่ยคือผมไม่เคยอ่านมังงะเลยนะครับแต่ว่าขอเดาเหตุการณ์ก็คืออาจจะเป็นโอคุสึยูตะเนี่ยที่เราไม่ได้เห็นในภาคธรรมดาเนี่ย อาจจะมานะครับผมในมาอยู่นะครับกับ ไอตัวร้ายนะครับผมคือผมไม่ได้บอกว่าตัวร้ายจะไม่กลายเป็นตัวดีนะผมมองอาจจะมองว่าแบบเขามาทำภารกิจร่วมกันจนทำให้ไม่ได้เห็นเขา ในการ์ตูนนะครับผมที่เราดูกันเนาะในแบบว่าในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผม ซึ่งอันนี้ ขออภัยไว้เลยนะถ้าข้อมูลผิดนะครับเพราะว่าผมยังดูได้แค่ประมาณ20กว่าตอนนะครับผมคือมันมีประมาณ24 25ตอนนะผมซึ่งผมยังดูได้แค่ประมาณ20กว่าตอนนะผมไม่รู้ว่าตัวละครนี้ไอโอคุสึยูตะเนี่ยโผล่มาหรือเปล่าในนะครับก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะครับซึ่งผมอันนี้คือคาดเดาบางส่วนนะครับว่ามันอาจจะ ได้ไปทำภารกิจอะไรร่วมกันอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็ยังมีอาจารย์โกโจซาโตรุซึ่งเดินผ่านมาซึ่งก็ไม่ได้ แบบว่าตกใจหรืออะไรนะครับผมซึ่งผมก็มองว่าอาจจะนำมา ในภาคต่อๆไปได้นะเพราะว่าผมว่าตัวละครเนี้ย เท่ ไปได้แล้วก็ผมรู้สึกว่าตัวละครเนี้ย เอาจริงๆนะผมขอโทษนะ ผมรู้สึกว่าตัวละครเนี่ยควรเป็นพระเอกของเรื่อง jujutsu kaisen ด้วยซ้ำ ไม่ใช่หมายถึงว่า ไอที่กินอะไรของฟุกุนะ9ไอ20นิ้วอะไรประมาณนั้นอ่ะมันผมรู้สึกว่ามันไม่เท่เท่าตัวเนี้ยคือผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเท่ของจริงนะครับผมและก็พลังของเขามันค่อนข้างเท่มากๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครเนี้ยไม่ควรเป็นพระเอกมากๆนะ ซึ่งผมก็หวังว่าเขาจะนำมาในแบบซีซั่นต่อๆไปนะครับผมก็ คร่าวๆนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับในการรีวิวเรื่อง Jujutsu Kaisen นะครับอาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นวิดีโอแรกที่ผมลองรีวิวนะครับภาพยนตร์หรือว่าการ์ตูนนะผมก็ถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็เฮ้ยเราลืมอะไรหรือเปล่าเราลืมให้คะแนน เรื่องนี้ผมขอให้คะแนนนิดนึงนะครับผม โดยเรื่องนี้เนี่ยคะแนนที่ผมอยากจะให้เนี่ยผมขอให้คะแนนที่ 8.5 เต็ม 10 แล้วกันนะครับผมคือผมมองว่ามันยังมีข้อบกพร่องบางอย่างแต่ถามว่าความสนุก ความต่อเนื่องของภาพยนตร์หรือว่าการ์ตูนเนี่ย ก็ทำได้ดีนะครับผมนั้นผมให้ที่ 8.5 เต็ม 10 นะครับผมก็โอเคครับคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ